สวัสดีครับ ผมนายอธิษฐ์ ท่าสระนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาระบบสื่อการสอนอัจฉริยะนะครับ ภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการแก้ไวรัสซ่อนไฟล์นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ไวรัสซ่อนไฟล์ ไวรัสซ่อนไฟล์ก็คือไวรัสที่มีความสามารถในการซ่อนไฟล์ และทำให้งานของเราที่เก็บไว้หายไป มักพบเจอในแฟลชไดรฟ์นะครับ สาเหตุเกิดจากการที่เรานำไปเสียบที่สำนักงานหรือว่าคอมพิวเตอร์สาธารณะต่างๆนะครับ เรามาดูกันครับว่าวิธีกำจัดไวรัสซ่อนไฟล์โฟลเดอร์ เพื่อกู้งานหรือไฟล์ของเราจะทำกันยังไงครับ เรามาลองเปิดไฟล์ของแฟลชไดรฟ์เราก่อนนะครับ ถ้าไวรัสซ่อนไฟล์ซ่อนไว้นะครับ ให้เราลองวิธีแรกกันก่อนนะครับ โดยการที่เข้าไปที่ Start นะครับ แล้ว search คำว่า Folder Option นะครับ เลือกที่ View ครับ แล้วก็ Show Hidden นะครับ แล้วก็คลิกที่ Apply แล้วก็โอเคนะครับ จะเห็นได้ว่ามีไฟล์เพิ่มมาในแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ แต่ในกรณีที่แฟลชไดรฟ์เรายังมีไฟล์อื่นอีกนะครับ แสดงว่าถูกไวรัสซ่อนไฟล์ตัวที่ร้ายแรงกว่านะครับ ก็ให้เราใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยการเข้าไปที่ Start นะครับ search คำว่า ซี เอ็ม ดี นะครับ ซี เอ็ม ดี นะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราพิมพ์ไดรฟ์ของเรานะครับ แล้วก็เข้าไปดูว่าไดรฟ์ของเราคือไดรฟ์อะไรนะครับ ไดรฟ์ของเราเป็นไดรฟ์ G นะครับ เราก็พิมพ์ G นะครับ แล้วก็เครื่องหมายโคลอนนะครับ แล้วก็ Enter ครับ แล้วก็พิมพ์ attrib นะครับ แล้วก็วรรคนะครับ space bar space bar dash s space bar dash h space bar dash a space bar dash r space bar slash d space bar slash s นะครับ A T T R I B แล้วก็วรรคนะครับ ขีด S ขีด H ขีด A ขีด R แล้วก็วรรค slash d slash s นะครับ อย่าลืมวรรคนะครับ หลังจากนั้นให้กด enter เลยครับ ในขั้นตอนนี้ก็ คำสั่งก็คือให้เราเลือกโฟลเดอร์นี้แล้วก็เปิด ไฟล์ที่ซ่อนไว้นะครับ แล้วเราก็รอเครื่องรันแต่นี้ก็รันไวมากนะครับ เสร็จแล้วเราก็ได้ไฟล์ของเรากลับคืนมาแล้วนะครับ ส่วนตัวที่สงสัยว่าจะเป็นไวรัสเราก็สามารถลบได้เลยนะครับ กด delete ได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมตรวจสอบไฟล์งานของเรานะครับ ว่าไฟล์งานของเรามีความเสียหายหรือเปล่านะครับ สำหรับผมก็ขอจบการนำเสนอการสอนไวรัสแก้ไวรัสซ่อนไฟล์เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ